สวัสดีครับ ช่างแล็กนะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาตอบคำถามที่ผมตอบไม่ได้ในคอมเมนต์หลายๆ คลิปหลายๆคอมเมนต์นะครับคำถามนั้นก็คือนะครับผมติดโซลาร์เซลล์ผมควรใช้แบตกี่ลูกดี ใช้แผงกี่แผงดีคำถามนี้มีมาบ่อยมากนะครับ ซึ่งก็เข้าใจนะครับ คนถามก็อาจจะยังไม่เข้าใจ คนตอบก็เลยตอบไม่ได้นะครับทำไมมันตอบไม่ได้ก็เนื่องจากว่านะครับ การที่เราจะรู้ว่าเราต้องใช้แบตเท่าไหร่ ใช้แผงเท่าไหร่เนี่ยเราต้องรู้ก่อนนะครับว่าโหลดที่บ้านเราเนี่ยมีอะไรบ้าง แล้วก็ มีกำลังวัตต์เท่าไหร่บ้าง วัตต์รวมเท่าไหร่ที่เราต้องใช้นะครับ เราต้องรู้ก่อน จึงจะสามารถรู้ได้ว่าเราจะใช้แบตกี่ลูก กี่แอมป์แผงเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาคำนวณคร่าวๆให้ดูกันเป็นตัวอย่างนะครับ อันดับแรกเราต้องไล่มาก่อนนะครับว่าโหลดบ้านเรามีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกนะครับ ผมจะยกตัวอย่างมาสัก 4-5 อย่างแล้วกัน 2 3 4 5 นะครับ ขออภัยถนัดซ้ายนะครับ อย่างแรกนะครับที่ทุกคนต้องมีแน่ๆนะครับ ตู้เย็นนะครับ ตู้เย็นเนี่ยนะครับ เฉลี่ยนะครับกินไฟประมาณ100ถึง200 วัตต์แล้วแต่ขนาดตู้ เพราะฉะนั้นนี่แหละมันเป็นสิ่งที่ว่าทำไมผมตอบไม่ได้ในคลิปนะครับ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าใช้ไฟเท่าไหร่บ้าง แต่ละคนนะครับมีเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรกินไฟเท่าไหร่นะครับ ผมจะยกตัวอย่างแล้วกันนะครับ สมมุติว่าอย่างแรกนะครับเรามีตู้เย็นนะครับ กินไฟแล้ว100นะครับ150 วัตต์นะครับ อย่างที่2ที่ต้องมีแน่ๆพัดลมกิน60 วัตต์ อันนี้คือตัวอย่างคร่าวๆนะครับทีวีกิน80 วัตต์นะครับเอาคร่าวๆนะครับ พัดลมตู้เย็นทีวีมีอะไรอีกหม้อหุงข้าว800 วัตต์ อันนี้คร่าวๆนะครับ กาน้ำร้อนนะครับ กาน้ำร้อนเอาสักประมาณ900 วัตต์ละกันนะครับ เอาที่ทุกคนใช้บ่อยนะครับ บางทีบางตัวอาจจะพันกว่าวัตต์นะครับคร่าวๆก็จะมีประมาณนี้นะครับ ในหัวข้อนี้เอาที่เป็น บุคคลทั่วไปนะครับ บ้านช่องทั่วไปอาจจะยังไม่มีแอร์ก็ได้นะครับ ในหัวข้อที่เล่ามานะครับ หรือเอาอย่างที่ 6 ก็ได้นะครับ แอร์นะครับ แนะนำเป็นแอร์ inverter ก็น่าจะกินไฟราวๆนะครับ เอาเฉลี่ยกลมๆ 1,000 วัตต์ละกัน นะครับนี่ 9,000 BTU ถึง 12,000 นะครับ ก็จะกินไฟเฉลี่ยแล้วก็ตกอยู่พันถึงพันกว่าวัตต์อะไรประมาณนี้เนี่ยนะครับ สิ่งที่เราต้องไล่มานะครับก็คือ ไอของพวกนี้นะครับ คือสิ่งที่เราต้องรู้ว่าโหลดมันกินไฟเท่าไหร่นะครับ ตู้เย็นอย่างแรกนะครับ ต้องเสียบแช่แน่ๆนะครับ เราจะมาไล่ก่อนว่าอะไรทำงานพร้อมกันนะครับ อันนี้ตู้เย็นนะครับ ตู้เย็นทำงานพร้อมกันพัดลมนะครับมีแน่ๆนะครับอันนี้จะไม่ได้น่าจะเป็นทีวีมีแน่ๆนะครับหุงข้าวนะครับ เปิดแอร์กับต้มน้ำร้อนอาจจะยังไม่พร้อมกันนี่นะครับสิ่งที่ต้องเปิดพร้อมกันก็คือ4ตัวบนนี้นะครับทีนี้เราจะมาบวกรวมกันนะครับเพื่อที่จะหากำลังวัตต์ของ Inverter ซะก่อนนะครับ เราต้องเอาสิ่งที่ว่ามันจะทำงานร่วมมันจะทำงานพร้อมกันแน่ๆเนี่ยวัตต์รวมทั้งหมดมารวมกันก่อนนะครับก็คือ4อย่างอย่างที่บอกนะครับ ขออภัย นะ แหมเครื่องคิดเลขนะครับ อย่างแรกนะครับ150 วัตต์นะครับบวกด้วย60 วัตต์บวกด้วย80บวกอีก800นะครับนี่คือเครื่องใช้ไฟฟ้าที่จะมีโอกาสที่จะทำงานพร้อมกันนะครับเห็นไหมสิ่งที่เราบวกกันมาได้ก็รวมๆแล้วประมาณ 1,000 วัตต์นะครับ โหลดที่เราจะอาจจะใช้พร้อมกันเนี่ยอาจจะอยู่ราวๆ 1,000 วัตต์นะครับ ก็เป็นเกณฑ์ปกติสำหรับบ้านเรือนทั่วไปหรือบางคนอาจจะใช้เยอะกว่านี้สมมุติในโจทย์นี้เราคำนวณได้ 1,000 วัตต์เราจะใช้ Inverter ขนาด 1,000 วัตต์เป๊ะๆเลยไหมก็ไม่ใช่นะครับทีนี้ เราก็ให้หาเผื่อไว้หน่อยนะครับเราคำนวณว่าโหลดเราอาจจะใช้พร้อมกันเนี่ยกินไฟ 1,000 วัตต์เราอาจจะหาสเปค Inverter นะครับ Inverter สัก 2,000 นะครับ 2,000 วัตต์ถึง 3,000 วัตต์ อะไรประมาณนี้นะครับหา Inverter 2,000 ถึง 3,000 วัตต์มาใช้นะครับสำหรับโหลดประมาณนี้เพื่อที่จะได้ครอบคลุมนะครับอันนี้คือการหากำลังวัตต์ของ Inverter ว่าเราจะใช้รุ่นไหนนะครับถ้าโหลดเราน้อยกว่านี้กำลังวัตต์ของ Inverter ก็ใช้น้อยกว่านี้ก็ได้แต่สำหรับการใช้อย่างจริงจังที่ติดเป็นระบบในบ้านเนี่ยนะครับสัก2กับ2ถึง 3,000 วัตต์กำลังดีถ้าบ้านใหญ่กว่านั้นก็แนะนำที่3กิโลวัตต์ถึง5กิโลวัตต์นะครับหรือว่า 3,000 ถึง 5,000 วัตต์นั่นเองนะครับตามแต่โหลดที่เราใช้เอาเป็นว่ายกตัวอย่างในโจทย์นี้ก็แล้วกันนะครับทีนี้เมื่อเราได้ Inverter แล้วนะครับนี่กำลังวัตต์ของ Inverter เราจะมาหาว่าเราจะใช้แบตกี่ลูกกี่แอมป์ดีอันนี้แหละนะครับจะเป็นโจทย์ใหญ่เลยนะครับโจทย์ที่ ถ้าคำนวณกันจริงจังไม่รู้คลิปนี้จะจบไหมนะครับโดยนะครับวิธีคำนวณก็คือว่านะครับ เราต้องรู้ก่อนว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าแต่ละตัวแต่ละอย่างเนี่ยนะครับเราใช้งานต่อเนื่องกี่ชั่วโมงนะครับสมมุติว่าไอ้ที่ต้องเปิดตลอดแน่ๆเลยต้องเป็นตู้เย็นนะครับมีตู้เย็นมีแสงสว่างอะไรก็แล้วแต่เราต้องรู้ก่อนว่าเราใช้งานต่อเนื่องเนี่ยกี่ชั่วโมงซึ่งมันจะค่อนข้างที่จะคำนวณออกมาเป็นตัวเลขค่อนข้างยากนะครับเพราะฉะนั้น อย่างที่ตัวอย่างคลิปที่แล้วที่ผมบอกไปการที่เราจะรู้ว่าวันหนึ่งเลยทั้งวันหรือทั้งคืนเนี่ยเราใช้ไฟไปกี่หน่วยนะครับให้เราเอากำลังวัตต์ที่เราใช้ทั้งหมดคูณด้วยจำนวนชั่วโมงมันก็จะได้ออกมาเป็นหน่วยหรือง่ายที่สุดแบบไม่ต้องคำนวณเพราะว่าเครื่องใช้ไฟฟ้ามันคำนวณยากมากบางตัวเปิดแค่ชั่วโมง2ชั่วโมงบางตัวเปิดทั้งคืนอะไรอย่างเงี้ยเราจะต้องเอาจำนวนชั่วโมงพวกนี้มาบวกลบคูณหารกันให้มันเป็นตัวเลขซึ่งมันอาจจะยุ่งยากไปสำหรับคนทั่วไปนะครับแนะนำนะครับอย่างที่บอกให้ไปดู มิเตอร์การไฟฟ้าถ้าสมมุติว่าเรามีการไฟฟ้าเข้านะครับถ้าเรามีการไฟฟ้าร่วมด้วยให้ไปดูที่มิเตอร์ไฟฟ้าว่าคืนนึงเนี่ยเราใช้ไฟไปกี่หน่วยนะครับสมมุติเราใช้ไฟไป10หน่วยให้เราไปหาแบตมานะครับให้เราไปหาแบตมาให้มันตอบโจทย์ตามที่เราใช้นะครับทีนี้เดี๋ยวผมจะลองคำนวณให้ดูว่าคำนวณแบตว่ามันจะได้กำลังวัตต์ เท่าไหร่นะครับจ่ายได้กี่หน่วยมันคำนวณยังไงก็ง่ายๆเลยผมขอยกตัวอย่างในระบบ48โวลต์ละกันนะครับ48โวลต์เนี่ยเราก็เอาตัวเลขกลมๆเลย48โวลต์ก็ได้นะครับ48โวลต์คูณด้วยนะครับทีเนี้ย ถ้าเป็นแบตลิเธียมนะครับขออนุญาตนะครับยกตัวอย่างเป็นแบตลิเธียมนะครับเนื่องจากว่าแบตลิเธียมเนี่ยเราสามารถคำนวณพลังงานค่อนข้างง่ายถ้าเป็นแบตเจลแบตน้ำเนี่ยมันคำนวณยากเนื่องจากว่า เราดึงพลังงานได้น้อยมากๆ DOD 30% DOD 20% เดี๋ยวงงอีก DOD คืออะไรเดี๋ยวมันยาวนะครับนะคลิปนี้ก็เลยขออนุญาตคำนวณเป็นแบตลิเธียมนะครับ สมมุติว่านะครับแบตลิเธียม 48 โวลต์ขนาด 100 แอมป์ นะครับ 100 แอมป์เนี่ยเขาจะเป็น mAh นะครับหรือว่า 100 แอมป์อาวนะครับ100 แอมป์ชั่วโมงนั่นเองนะครับถ้าเราจ่ายโหลด 100 แอมป์เราก็จ่ายได้ 1 ชั่วโมงนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นคำนวณมาง่ายๆเลยเอาแรงดันไปคูณกระแสก็จะได้เป็นนะครับ48นะครับไปคูณ 100นะครับก็จะได้เท่ากับ 4,800 วัตต์หรือว่า 4.8 หน่วยนั่นเองนะครับ มันก็จะเท่ากับ 4.8 กิโลวัตต์ อาว นะครับก็คือ 4.8 หน่วยนะครับทีนี้เราอาจจะไม่ดึง 100% นะครับเราอาจจะดึงเต็มที่ได้ประมาณ 3.8 หรือ 4 หน่วยนะครับเพราะฉะนั้นสรุปแล้วแบตลูกนี้นะครับก็จะดึงได้ราวๆ 4.0 หน่วยนั่นเองนะครับ นี่นะครับ 4.0 หน่วยนะครับเพราะฉะนั้น อย่างที่ผมบอกนะครับเรารู้ก่อนว่าเราความต้องการเราเนี่ยใช้ไฟกี่หน่วยเราก็ไปหาแบตทีเนี้ยนะครับแบตชุดหนึ่งมันจ่ายได้4หน่วย โจทย์เมื่อกี้เราต้องการสมมุติเราต้องการ10หน่วยนะครับแบตชุดเดียวมันก็คงจะไม่พอเห็นไหมเมื่อเราต้องการเพิ่มเราก็บวกไปอีก2ชุดก็เป็น8หน่วย3ชุดก็เป็น12หน่วยเพราะฉะนั้นนะครับก็จะได้4นะครับบวกด้วย 4 บวกอีก 4 นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับก็จะใช้แบต3ชุดก็จะได้เป็น 12 หน่วยหรือว่า 12 กิโลวัตต์นั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าใครใช้ไฟเนี่ยนะครับ1คืนใช้ไฟ 10 ยูนิตหรือว่า 10 หน่วยเนี่ยเราก็ต้องมีแบต3ชุด จึงจะรองรับได้นั่นเองนะครับ นี่คือการที่เรารู้ว่าเราใช้ไฟกี่หน่วยต่อคืนนะครับ ถ้าเกิดในกรณีที่ถ้าเราไม่รู้อะไรเลย แล้วไม่มีการไฟฟ้าเข้าด้วย เราจะดูได้ยังไงว่าเราใช้ไฟกี่หน่วยนะครับ อันนี้อย่างที่บอกมันคำนวณยากนะครับ เพราะว่าเครื่องใช้ไฟฟ้า จะต้องมาคำนวณแต่ละอย่างกี่ชั่วโมงกี่ชั่วโมงเนี่ยมันยุ่งยาก เพราะฉะนั้นให้เราดูกำลังวัตต์ที่เราใช้เป็นหลัก ถ้าเครื่องใช้ไฟฟ้าไม่หนักมากนะครับ ถ้า Inverter เนี่ยอยู่ระหว่าง 2-3,000 วัตต์ ให้เราเริ่มต้นที่ระบบ 24 โวลต์นะครับ ระบบ 24 โวลต์ แบตเริ่มต้นที่ถ้าเป็นแบตเจลนะครับ เริ่มต้นที่ 100 แอมป์ 2 ลูกนะครับ ก็คือ 1 คู่นะครับ แล้วทีนี้เราลองใช้ดู ถ้ามันหมดเร็วไม่พอเราก็เพิ่มมาอีกทีละคู่ เพิ่มไปเรื่อยๆ เพิ่มไปเรื่อยๆนะครับถ้าจะบอกว่าติดตั้งทีเดียวใช้ทีเดียวจบเลยแบบพอดีเป๊ะๆค่อนข้างยากนะครับ ต่อให้ช่างมืออาชีพมันก็คำนวณมันก็ทำแบบนี้ยาก มันไม่พอดีหรอก เนื่องจากว่าแต่ละคนแต่ละบ้านใช้โหลดไม่เท่ากัน พฤติกรรมการใช้ไฟทุกอย่างมีผลหมด ไม่ว่าจะการระยะเวลาการเสียบปลั๊กหรือว่า เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆเนี่ยนะครับ พฤติกรรมการใช้ไฟพวกนี้มันมีผลต่อระยะเวลาของแบตเตอรี่ ระยะเวลาการใช้งานของแบตเตอรี่ มันก็เลยเป็นคำถามที่ง่าย แต่ตอบยากมากๆ ถ้าถามว่าใช้แบตกี่ลูกกี่ก้อนนะครับ เพราะฉะนั้นที่แนะนำก็คือว่าลองเอามาใช้ก่อนทีละชุดทีละชุด ไม่พอก็เพิ่ม ไม่พอก็เพิ่มอะไรประมาณนี้นะครับ นะหวังว่าจะเข้าใจนะครับ เพราะว่ามันตอบแบบตรงๆเป๊ะๆไม่ได้จริงๆ มันต้องเพิ่มไปทีละชุดทีละชุด บ้านใหญ่หน่อยก็มาทีละ4ก้อน4ลูก ถ้าเป็นแบตลิเธียมก็เพิ่มทีละ100แอมป์100แอมป์100แอมป์ไปเรื่อยๆ อย่างนี้นะครับ เราเพิ่มทีละชุดนะทีนี้เมื่อเรามีแบตเตอรี่นะครับ เมื่อเรามีแบตเตอรี่เนี่ยเราจะใช้กี่แผงชาร์จดี ไอ้นี่ก็เป็นคำถามง่าย แต่ก็ตอบยากอีกเหมือนกัน ทำให้จบในทีเดียวก็ยากนะครับ คำนวณออกมาเป็นตัวเลขเป๊ะๆก็ยาก เนื่องจากว่าอย่างที่บอกมันอยู่ที่พฤติกรรมการใช้ไฟด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็เผื่ออีกเหมือนกัน วิธีง่ายที่สุดก็คือติดทีละ4แผง6แผงอะไรอย่างนี้ แล้วก็เราก็ถ้าไม่พอเราก็เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ ยากนะครับที่จะติดทีเดียวแล้วอยู่เลยนะครับ นอกจากว่าถ้าทีมช่างมืออาชีพล่ะเขาติดทีเดียวทำไมจบ จบเนี่ยนะครับหลายคน ถ้ามองเฉยๆมองจากภายนอกเนี่ยอาจจะมองว่าเขาติดตั้งทีเดียวจบเลยที่จริงไม่ใช่นะครับในมุมมองของลูกค้าจริงๆเนี่ยเจ้าของบ้านจริงๆเนี่ยที่ทีมช่างไปติดให้ทีมช่างจะแนะนำเลยนะครับทีมช่างเนี่ยจะต้องคุยกับลูกค้าว่านะครับใช้นู่นนี่นั่นใช้ได้เท่าไหร่ backup ได้กี่ชั่วโมงใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรได้บ้างถ้าใช้เยอะหมดนะไม่พอนะครับทีมช่างจะคุยอย่างนี้กับลูกค้าเสมอนะครับในมุมมองของลูกค้าที่ติดตั้งงานเขาจะรู้จุดนี้อยู่แล้วเพราะทีมช่างจะต้องบอกเขาแต่ในมุมมองของคนที่ยังไม่เคยติดระบบเลยมุมมองของบุคคลทั่วไปที่เห็นเขาติดระบบนะครับอาจจะคิดว่าติดทีเดียวจบมันไม่จบนะครับ ไม่จบในที่นี้หมายถึงว่ามันไม่ได้มีปัญหานะแต่ว่าการบางทีเนี่ยนะครับแน่นอนถ้าเรามีเยอะมากๆเราอัดไปเต็มที่เลยทั้งแผงทั้งแบตจบแน่นอนนะครับใช้ยังไงก็ไม่หมดนะครับอันนั้นในกรณีที่เรามีเงินเยอะเหลือเฟือเรามีเท่าไหร่เราขนมาเป็นตู้คอนเทนเนอร์เลยก็ได้นะครับแต่ในความเป็นจริงเราทำอย่างนั้นไม่ได้เราก็ต้องเพิ่มมาทีละหน่อยนะครับแบตเพิ่มมาทีละชุด2ชุดแผงเพิ่มมาทีละชุด2ชุดสายช่างหรือสายบุคคลทั่วไปที่ติดระบบเองจะเป็นอย่างนั้นซะส่วนใหญ่เพิ่มมาทีละหน่อยเพิ่มมาทีละหน่อยไม่พอก็เพิ่มไม่พอก็เพิ่มทั้งแผงและก็แบตเพิ่มแบตเราก็ต้องเพิ่มแผงด้วยอะไรประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้น คนที่เข้าวงการใหม่หรือกำลังศึกษาระบบโซลาร์เซลล์เนี่ยนะครับ อย่าคิดว่าแบบคล้ายๆว่า บอกหน่อยว่าใช้แบตกี่ลูกมันจะจบเลยมันไม่จบนะครับมันจบยากพฤติกรรมการใช้ไฟและก็พฤติกรรมของแดดนะครับบางทีเมฆบางชาร์จไม่เต็มมันบางทีแบตก็อาจจะ drop ลงใช้งานได้ไม่คุ้มคืนอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้น คิดจะติดระบบไม่ต้องคิดมากไม่ต้องคิดเยอะนะครับระบบพวกนี้มันไม่มีกฎที่ว่าติดทีเดียวมันสามารถเพิ่มไปได้เรื่อยๆทั้งแบตและก็แผงนะครับเพราะฉะนั้น เลือกก่อนนะครับถ้าเราใช้โหลดไม่มากก็เล่นระบบ 24 โวลต์ถ้าแบตเราถ้าโหลดเราเยอะบ้านหลังใหญ่ใช้แอร์หลายตัวก็ไปเป็นระบบ 48 โวลต์นะครับ 5 กิโลวัตต์ 6 กิโลวัตต์ 10 กิโลวัตต์แต่ถ้าบ้านเรือนเล็กๆก็ไม่เกิน 3 กิโลวัตต์ก็เอาอยู่ส่วนแบตเตอรี่ก็เอาตามระบบถ้าเราเล่น 24 ก็เอามา 2 ลูกก่อนถ้าเป็นแบตเจลนะครับถ้าเล่น 48 ก็เพิ่มก็เอามา 4 ลูกก่อนถ้ามันไม่พอเราก็เพิ่มมาอีก 4 ลูกถ้ายังไม่พออีกก็เพิ่มมาอีก 4 ลูกนะครับถ้าเพิ่มแบตไปเรื่อยๆเราก็ต้องเพิ่มแผงไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้น ไอ้พวกนี้มันจะเกิดการเรียนรู้ไปในตัวมันเองอยู่แล้วเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงนะครับนะติดเนี่ยมันไม่มีกฎตายตัวนะครับเราสามารถเพิ่มไปทีละหน่อยทีละนิดเพิ่มไปเรื่อยๆเพิ่มไปเรื่อยๆได้นะครับข้างต้นก็ติดทดลองก่อนแผง2แผงแบตลูก2ลูกอะไรอย่างนี้ถ้าเราแล้วเราจะเรียนรู้เองนะครับว่ามัน เราดูแล้วมันชาร์จไม่ทันใช้นะครับเราใช้ไปด้วยชาร์จไปด้วยเนี่ยกระแสมันเหลือลงแบตน้อยอันนี้เราจะเรียนรู้เองแล้วเรา พอเราเรียนรู้เราจะรู้เองว่าเราต้องเพิ่มอะไรถ้ามันชาร์จไม่ทันนะครับเราจะรู้เองอัตโนมัติว่าถ้าชาร์จไม่ทันเราก็ต้องเพิ่มแผงอะไรประมาณนี้นะครับแล้วถ้าชาร์จเต็มแล้วใช้ได้น้อยเราจะรู้อัตโนมัติว่าเราต้องเพิ่มแบตเตอรี่นั่นเองนะครับยากที่จะทำให้จบในทีเดียวมันไม่จบหรอกในทีเดียวเพราะฉะนั้นเพิ่มไปทีละหน่อยก็ไม่มีใครว่าไม่ผิดกฎหมายนะครับนะก็หวังว่าจะเข้าใจนะครับเนื้อหาในคลิปทั้งหมดที่กล่าวมาเป็นความคิดเห็นส่วนตัวล้วนๆไม่มีทฤษฎีใดๆมาอ้างอิงไม่มีไปก๊อปใครมาเพราะฉะนั้นนะครับผิดถูกประการใดยังไงต้องขออภัยเพราะว่ามันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับอาจจะถูกใจหรือไม่ถูกใจหลายๆคนยังไงก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับเนื้อหาในคลิปผิดพลาดประการใดยังไงต้องขออภัยขอบคุณที่รับชมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ